แถบของอำเภอเมืองอ่างทองนะคะก็ส่งกันเข้ามาบอกว่าอยากจะฟังเพลงนี้ฟังคนเดียว <laughs> เอาอย่างไรขอบคุณด้วยนะคะ ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะเบอร์โทรศัพท์ของเราตรงนี้นะคะ สิบเอ็ดนาฬิกากับอีก สามสิบเก้า นาทีกับรายการ Music of Time ค่ะอยู่กับสาวองครักษ์ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดีเจเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะป๋าบ๊อก
เออวันนี้ก็ชาวจังหวัดอ่างทองหรือว่าชาวอำเภอโพธิ์ทอง แล้วก็ชาวใกล้เคียงวัดท่าอิฐนะครับ
ค่ะ
ถนนเส้นนี้วันนี้กรุณาขับรถเบาๆนะครับ เพราะว่าอาจจะมีอุบัติเหตุได้
อืม
เพราะว่าวันนี้เขามีกฐินหรือผ้าป่าทรายครับ ที่วัดท่าอิฐ
อืม
รถพ่วงห้าสิบคันครับห้าสิบพ่วงวันนี้
เป็นรถสิบล้อ
อืมรถสิบล้อที่เป็นพ่วงนะห้าสิบอ่ะห้าสิบพ่วงก็ถือว่ายี่สิบห้าคันไงห้าสิบพ่วง
อืม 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 ค่ะค่ะ
ก็ฝากบอกชาวจังหวัดอ่างทองใกล้เคียงนะครับ มาเส้นสายโพธิ์ทองแหว่งหาที่จะมูมุ่งสู่จังหวัดอ่างทองนะครับ ขับรถเบาๆ
นี่หนู หนูเดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้วเห็น เอ๊ะ ขบวนรถสิบล้อเขามาทำอะไรกัน รถสวยๆด้วยนะ
เนาะ
ติดไฟประดับสวยงาม
เป็นงานพระป่าครับ ก็เหมือนกับงานกฐินพระป่างานวัดท่าอิฐเนี่ยเขามา
อืม
ช่วยช่วยเด็กที่แบบเวลาฝนตกน้ำท่วมเนี่ย เด็กนักเรียนก็จะทำให้เท้าเปื่อย หรือว่าเกิดอุบัติเหตุได้เวลาลื่นนะครับ
ค่ะ
อืมก็ฝากแล้วก็วันนี้มีการเลี้ยงฟรีพวกแขกที่ไปช่วยงานนะแต่ป่าบอกไม่ได้ไปหรอก
อ๋อ วัดท่าอิฐจริงๆด้วย
เพราะว่าพวกพวกเขาไปกันแล้ว
ค่ะ
ก็วันนี้เป็นวันพระนะครับนำบุญมาฝากชาว centerradio ทุกคนพี่โชคชัยดีเจเจี๊ยบตีเนตรลุงพี่โชคทุกคนนะครับ แล้วก็ดีเจปายทุกสลาด้วยนะรวยรวยเฮงเฮง
อืม นี่พี่ปลาไวๆนี้
อ่า
เอ่อ เอ่อ น้องแป้งจบแล้ว เรียนจบแล้ว ปริญญาตรี
ก็ก็ดีใจทุกคนนะครับ
อืมค่ะ
มานะเรียนสักวันก็ต้องเป็นของเราครับ
<laughs>
จะชั่วชั่วจะดีจะจนยุ่นอยู่กับตัวเราครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าขอเพลงหน่อยครับ
ค่ะ เพลงอะไรดีคะป๋าบ๊อก
เพลงที่ขอไปแล้วคู่แท้ก็ได้ครับ
คู่แท้ อ่ะได้คู่แท้จ้ะ
ของเบิร์ดนะครับ ก็ให้น้องแนนเป็นคนมอบหน่อยไว้หน่อย
<laughs>
พี่เจี๊ยบจ๋า
จ๋า
ขอมอบให้พี่บ๊อบที่อยู่ใจหนูเลยนะพี่นกปาโมกที่หนูคิดถึงรักพี่นกด้วยป้านันป้านันก็รักป้าแปดแก้วป้ามารีแปดแก้วพี่ไข่ตุ๋นวิเศษพี่สาวบุษบาตาคมพี่ลูกสาวราคาไม้คุณยายอ่างทองยายน้องพิมพ์ตาน้องพิมพ์พี่นาโทสแกนน้องมอสป่าโมกและคนข้างๆน้องมอส
จ้ะ
พี่ชาติหัวไผ่หนุ่มเทศบาลอ่างทองนายกสมเกียรติพี่ชวีวานพี่ยาย่าน้องพิมพ์นามศักดิ์พี่สาวดอนงิ้วพี่สาวบางมหันพี่สาววันวิสาสุโขทัยแล้วก็พี่เจี๊ยบของพี่บ๊อบด้วยนะ
จ้า
ใครอวยพรให้ป่าบ๊อกกับน้องแนนก็ขอให้รวยๆกันทุกคนนะครับขอบคุณครับเจี๊ยบ
ค่ะค่ะ ขอบพระคุณค่ะป่าบ๊อกและก็น้องแนนขอบคุณด้วยนะคะก็แล้วก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะก็คือป่าบ๊อกความจริงก็ติดต่อ มาทางสาวองครักษ์นี่แหละเมื่อ วัน นู้นวัน ที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะคะ วันพุธพฤหัสนี่แหละนะคะใน ช่วงนั้นก็จะเป็นการ เอ่ออ่านรายการข่าวนะไม่มีโอกาสได้ตอบส่วนตัวเลยนะคะอย่างไรก็ขอ อวยพรวันคล้ายวันเกิดย้อนหลังนะให้กับ ป่าบ๊อกด้วยนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยนะสุขกายสบายใจใน ทุกๆวันกันด้วยละกันนะคะสิ่งใดที่ คิดที่ทำในสิ่งที่ดีงามก็ขอให้สมตั้งใจหวังนะแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็มีความสุขนะคะ ก็คงจะเป็นคำอวยพรที่ดีๆนี่แหละนะคำดีๆก็ส่งให้กับป่าบ๊อกแล้วก็น้องแนนด้วยละกันนะคะก็ กระจ่างแล้วนะคะสาวคราก็เดาๆเอาเมื่อเช้านี้เดินทางมาก็เอ๊ะเห็นพี่ๆรถบรรทุกเข้ามาจอดอยู่ข้างทางแล้วล่ะนะคะเหมือนกำลังเตรียมตัวที่จะ ไปไหนกันสักแห่งหนึ่งนะคะก็คือรวมตัวกันแล้วล่ะจอดอยู่ข้างทางนะคะแล้วก็จะมีนี่ในส่วนของวัดท่าอิฐเนี่ยก็จะเห็นมีกรวยยางนะคะมา ตั้งไว้ครึ่งถนนได้นะก็เอ๊ะ ใครจะมาหรือเปล่านะเราก็คิดตรงนั้นแต่เห็นมีป้ายบอกนะในส่วนของวัดท่าอิฐ ตำบลอ่างแก้วเนี่ยจะมีงานบุญกันในวันนี้ก็คาดเดานะว่าคงจะใช่มั้งแล้วก็ใช่จริงๆด้วยนะคะอย่างไรก็อนุโมทนาบุญกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มอบเป็นการกุศลในครั้งนี้ด้วยละกันสำหรับพี่บรรดารถบรรทุกทั้งหลายนะก็คงจะเป็นในส่วนของ meeting จากกลหนักหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขาจะมี เอ่อการนำผ้าป่าหินดินทรายเนี่ยไปมอบให้กับวัดต่างๆที่อาจจะประสบความเดือดร้อนนะคะอย่าง ที่เมื่อวัดแสวงหาที่กุฏิหลายหลังไฟไหม้เนี่ยทาง กลุ่ม meeting จากกลหนักนะคะซึ่งรวบรวมกันมาหลายจังหวัดเลยนะคะทางสุพรรณบ้างชัยนาทอ่างทอง อยุธยาอะไรประมาณนี้สิงห์บุรีอะไรแล้วแต่ที่เขาเป็นกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมาร่วมกันตรงนี้นะคะเงินส่วนตัวบ้างเงินที่ได้รับบริจาคกันมาบ้างซึ่งเจ้าของรถดินบ้างอะไรประมาณนี้นะเจ้าของรถอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เราฟังแล้วก็รู้สึกชื่นใจนะรู้สึกมีความสุขตั้งแต่เช้าแล้วล่ะนะเห็นภาพดีๆแบบนี้ก็นึกในใจอยู่แล้วนะว่าจะต้องไปทำสิ่งดีๆ กันแน่ๆเลยนะคะเราเห็นแล้วก็ปลาบปลื้มจังเลยแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ไปไถ่ถามเพราะว่ารีบที่จะมาเข้ารายการขนาดรีบยังเอ๋ยเกือบครึ่งชั่วโมงนะ <laughs> เอาอย่างไรก็นะเป็นความรู้สึกดีๆแล้วก็สิ่งดีๆที่ คุณได้ทำแล้วเราเห็นเราก็รู้สึกยินดีไปด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นความรักดีๆที่ป๋าบ๊อกแล้วก็น้องแนนได้มีให้กัน ทำให้หลายๆคนก็ชื่นใจไปกับความรักของสองท่านนี้ด้วยนะคะ อย่างไรขอให้ประคับประคองความรักนี้ไปให้ยาวนานแล้วก็ตลอดไป มีความสุขกับความรักในทุกๆวันกันด้วยละกันนะคะ